วิธีหาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่อยู่ในร้านค้า ถ้ามันยังไม่ขาย ก็ให้เราทำการ restock อันนี้ใครที่มีตังค์เยอะๆนะ แนะนำให้ restock แต่ก็บอกได้เลยว่าเสียตังค์ไปเยอะเหมือนกัน โอเค พี่รีมาคือเยอะมากๆ เมื่อคืนรอบหนึ่งแต่มันไม่ยอมขาย และตอนนี้พี่ก็ได้ทำการรีอีกรอบหนึ่งนี่ ก็ขายของเยอะมากๆนะ หลายอย่างเลย เจ้าแครอทนี้น่ารักนะ พี่ยังไม่ได้ลองปลูกแต่เห็นคนอื่นปลูกไปแล้ว และบอกได้เลยว่าอีเวนต์นี้คือดีมากๆ ไม่รู้ว่าน้องๆชอบกันไหม ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้เลย โอ้โห รีไปเยอะมากๆนะตอนเนี้ย ตังก็เริ่มร่อยหรอละ รีไปเลยนะ อะไรขายก็คือซื้อไปเลย รีรีรีและก็รีนี่ รีมาสักพักหนึ่งเอายังไม่ยอมขายอีกเฮ้ยอ้าวในที่สุดก็ขายเรียบร้อย ราคาก็ประมาณนี้น่าจะร้อยห้าสิบล้าน โอเค ซื้อมาเลย โอ้โห น้องเขาน่ารักนะว่าไม่ได้ โอเค และเจ้าสิ่งนี้หน้าตาก็ประมาณนี้ I am Groot หรือเปล่า นี่ น่ารักอ่ะเอาเดี๋ยวเราลองไปปล่อยกันที่สวนดูว่า ความสามารถของเขาเนี่ยมันคืออะไรบ้าง นี่ เดี๋ยวต้องเอาอะไรออกก่อนหนึ่งตัว นี่ ปล่อยไป เอ๊ะอยู่ไหนนะ โอ้โห เดินก็ยังน่ารักต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมาก คือเน้นน่ารักไปก่อนนะ ความสามารถคือไม่รู้ว่าเป็นยังไงดีหรือเปล่าดีไม่ดียังไงคือไม่รู้เลย แต่เน้นน่ารักน้องน่ารักจริงนี่ และเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันดีกว่า ความสามารถของเจ้าตัวนี้ก็คือทุกๆ ยี่สิบสอง วิจะแผ่รากและแผ่ผลทั้งหมดภายใน สามสิบ ก็คือระยะน่าจะระยะ สามสิบ นะ ก็คือทำให้เกิดการกลายพันธุ์นั่นเอง ก็คือง่ายๆสั้นๆ ก็คือประมาณว่า ยี่สิบสอง วินาที ระยะประมาณ สามสิบ ก็คือใกล้ๆเขานั่นแหละ เขาจะแผ่รากให้มันติดกลายพันธุ์อะไรประมาณนี้ แต่ราคากลายพันธุ์พี่ก็ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่า แต่ตัวนี้บอกได้เลยว่าน่ารัก ควรจะมีสะสมไว้ในคอลเลกชัน แต่บอกได้เลยว่าช่องสัตว์เลี้ยงก็คือเต็มไวมากๆเลยนะ อยากให้เขาแบบเพิ่มช่องสัตว์เลี้ยงมาบ้าง ของพี่มีแต่ตัวเกลือๆตอนนี้เต็มไปหมดเลย แล้วน้องๆได้กันหรือยังในตัวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ข้างล่างเลยนะ